สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาตัวเลขแนวทางนำกันเนาะครับ มาเป็นให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ แนวทางดีๆเนาะครับผมก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมมื้อนี้ก็ดึกแล้วเนาะครับสิลงคลิปมื้ออื่นเช้าเนาะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผมเพราะว่ามื้ออื่นอูน้ำไส้บ่มีเวลาเนาะครับสิได้ไปโรงเรียนเนาะครับผมหายดีแล้วเนาะครับ ยังมีน้ำมูกอยู่นิดนึงเนาะครับ แต่ก็พอไปเรียนได้เนาะครับผม วันศุกร์เนาะครับ วันที่สิบห้าครับผม มื้ออื่นอูน้ำไส้ก็สิลงคลิปปู่ให้เลยเด้อครับผม เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับ ปู่ปริศนาครับผม เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูน้ำไส้ก็ขอให้ร่ำให้รวย ได้รับโชครับลาภมั่นหมานจนจบคลิปเด้อครับผม เป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำไส้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับก็อย่าท้ออย่าถอยเด้อครับผม เอฟ ซี ทุกคนมันมาแล้วครับ วันเสาร์นี้ต้องรู้กันครับผม เลขต้องดังต้องเข้าเนาะครับ อย่าเผลออย่าพลาดก็เป็นเลขฝันคือเก่านี่แหละครับ ปู่ปริศนาเนาะครับ เพิ่นสิมาแนวนิมิตแม่นๆของเพิ่นเนาะครับผม เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ อาจจะมาทุกรูปแบบเด้อครับ มันมีเข้ามีหลุดได้ แต่ว่างวดนี้บ่แน่ครับผม มาลองเสี่ยงดวงกันเนาะครับ ว่าไผจะดวงดีนำกันเนาะครับผม เป็นโค้งสุดท้ายปู่ปริศนาเนาะครับก็ขอบพระคุณปู่นะครับผมที่กรุณาเมตตาให้แนวทางดีๆสำหรับอูน้ำไส้เนาะครับ ปู่ปริศนาครับผมได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม เอาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูน้ำไส้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามโค้งสุดท้ายปู่ปริศนากันได้เลยครับ
ว่า
ปู่ครับอูน้ำไส้กราบนมัสการครับปู่
อ๋อเจริญพรล่ะ
ครับอยู่ดีมีแฮงบ่ครับปู่
อืมสบายดีอยู่
ครับผม โอ้เป็นหวัดดีครับปู่เดี๋ยวนี้
เมื่อวานนี่ปู่ไปซ่อมหลังคาได้ส่ง
ครับผม
เก็บคิงไหมขึ้นหลังคาปีนหลังคาเอาสิกระเบื้องมันหลุดก็เลยไปปีน
โอ้ปู่เฮ็ดเอาเลยบ่ครับ
โอ้ยโยมผู้คนมาซอยมันขึ้นไปก็ไปขาสั่นเตี้ยๆอยู่จะเป็นหยังนี่เลยผมกลัวความสูงเดี๋ยวไม่ไม่ลงมา
<laughs> โอ้ย <laughs> ว่าจั่งซั้นครับ <laughs> จั่งใดให้ปู่ขึ้นไปน้อ
ความสูง
ครับ
อืม
ไหนไหนปู่ก็ต้องสู้เนาะปู่
เห็น
<laughs>
อืมมันขึ้นไปฮอดหลังคาแล้วก็เป็นสั้นๆแล้วเจ้าก็คือบ่ขึ้นไปโอ้ยผมลืมบอกผมเป็นโรคความสูงเลยโอ้ยลงมาลงมา
<laughs> <laughs> โอ้
ขาสั่นเตี้ยๆเลย
ครับปู่ หนาวบ่ปู่อยู่ทางพู้นครับ
อากาศเย็นดีอยู่เนี่ยมันแห้งเนี่ยมันขึ้นเย็นดีอยู่ละ
ครับผม
อืม
โอ้ ฝนบ่ตกบ่ครับปู่
มันส่วนมากมันตกเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นก็ตกลิ้นอยู่เด้
โอ้ อยู่นี่ฟ้าก็ร้องแล้วเดะปู่ แต่บ่รู้ว่าสิตกบ่ตกครับ
อ๋อ
ปรับตัวบ่ทันเนาะปู่ โอ้
เออส่วนมากมันตกเนี่ยมันขึ้นอยู่นี่
แม่นครับ ยามมื้อคืนคือจั่งสิบ่มีเนาะปู่ เป็น
อืม
ริดแหลดริดแหลดอยู่ครับ เอ้า มื้อนี้ปู่มีทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชเนาะครับ
มันมีเลขอยู่ตัวหนึ่งผู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนั่น
ครับ โค้งสุดท้ายเลยเนาะปู่
เออผู้ว่าแม่นคักๆเพราะว่าตัวอันสามหาผู้ก็ว่ามันนิมิตดีอยู่เด้
ครับผม ครับ สามห้าครับบ่ต้องเป็นห่วงเนาะปู่ มาอยู่แล้วครับผม บ่บนก็ล่าง
เออแม่นแต่ว่าอันบานนี่มันมีเลขตัวหนึ่งอะมันปูปูน่ะนิมิตเห็นเห็นแห
อืม เห็นแหหว่าน
แล้วก็มันมีปลาติดอยู่แหตัวหนึ่ง
ครับผม แหหว่านปลาเนาะปู่
แม่นแหเนี่ยมันแหหาแหหก
ครับ
ปลาน่ะมันก็มีอยู่แล้วล่ะที่แรกปูว่ามันปลาหน่อยอยู่หั่นแต่ว่ามันมีแหแม่นมันแปดหนึ่งมันบ่แม่นดอก
อืมครับ
มันสิเป็นแปดห้าแปดหกเพราะว่าเพราะว่ามื้อหนึ่งอั่นปู่ไปนิมิตเห็นพ่อใหญ่ทายก
ครับผม
พูดว่าเห็นพ่อใหญ่ทายกอยู่วัดพุ่นเราเราว่าเราตายคือจั่งใดนี่ล่ะ
อืม เลา เลาเสียเนาะปู่
แม่นเกี่ยวกับเราละบัดนี้มื้อเช้าปู่ได้โทรไปถามเราพ่อใหญ่อายุเท่าไหร่สิเข้าแปดสิบห้าว่าซั่น
ครับผม โอ้ พ่อเสียแปดสิบห้า โอ้ ห้ายังมาอยู่เนาะปู่ ครับผม
มันก็โตกันเดียวกันนะอันสามห้ากับแปดห้าก็ตัวเดียวกันแต่ว่า
ครับ
ถ้าถ้าเลขอยู่แหนั่นมันมันก็เป็นได้แปดห้ากับแปดหก
อืม ครับผม
แต่ว่าเอาเอาแปดห้าแปดหกกันไว้แนวละแต่ว่าเน้นแปดห้าน่ะ
ครับปู่
เพราะว่าอันจังหวัดที่แล้วที่ปู่ไปนิมิตเห็นพ่อใหญ่ตายกแล้วนั่งใส่กบอยู่นั่นมันปู่ก็ไปเห็นเลขศูนย์
ครับ
ปู่ก็เลยว่าเก้าศูนย์มันสิออกเก้าหนึ่ง
อืม เพิ่น เพิ่นอยู่ไสเกาะครับปู่
มันบัง
เพิ่นไถนาติ
แต่ว่ามันมีกบอยู่แล้วนะมันมีกบใหม่อยู่แล้ว
โอ้ อยู่กกไม้เนาะปู่ <laughs>
อันอันกบใส่ไม้อันแบบโบราณนะกบมือนะแล้วนั่งใส่ไม้อยู่แล้วปู่ก็เลยว่ามันต้องเป็นเลขแล้วเพราะว่าอันไปเกี่ยวกับเรานะ
อ๋อครับ เมื่อ เมื่อกี้อู๋นำไชได้ยินว่า อั่น ได้เข้าใจผิดปู่เนาะครับว่าไถกบนึกว่าไถนา อั่น ปลูกข้าวไถกบนี่
อืม
<laughs>
ว่าแล้วนั่งใส่ไม้อยู่นะเอากบมือสมัยก่อนนะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าไม้อยู่กระดานน่ะมันเป็นเลขศูนย์มันบังยังวะปู่ก็ลืมบอกว่าเก้าสิบสิบเก้ามัน
โอ้ เนี่ย
มันปู่ไปว่าแต่เก้าศูนย์
ครับผม ฝันมาก็ยาวเลยเนาะปู่ครับมื้อคืนนั้น
อืมบ้านนี้บ้านนี้งวดนี้นั่นเพิ่นว่าเราตายนะ
อืมครับผม
อายุเรามันสิเข้าแปดสิบห้า
แปดห้าครับผม
ก็มันก็ไปเข้ากับเลขเห็นปลาอยู่เห็นแหนะ
มันจั่งใดมันก็ต้องมาแหล้วเนาะปู่คันสิมาปานนี้เนาะครับ
ปลา มันเป็นเลขนะบ่ล่ะนี่
ครับ
แบบนี้มันตีเอามันเป็นเลขมันได้แปดห้าแปดหกนะแต่ว่าปู่ว่ามันสิบ่แม่นแปดหกมันสิแม่นแปดห้าแต่ว่าก็ตีไว้สองตัวนี่ล่ะแปดห้ากับแปดหกบัดหน้าผู้ใดเพิ่นมัก
ครับ อู๋นำไชยว่าแปดกับห้านี่ต้องมาแน่ๆนะครับกับสามนี่
แม่นตัวสามห้าปู่ก็ยังนิมิตดีอยู่เด้
ปู่ ครับแม่นอยู่ปู่
ปู่ก็ยังว่าสามห้าอันนี้นิมิตดีอยู่
ครับ โอ้
เบิ่งแนวไหนก็ยังดีอยู่แหม
แม่นอยู่ปู่
ที่ที่หมูมาบอกห้าสามสองนั่นมันก็มันก็อยู่ในหันเด้ล่ะ
ครับ
บัดหน้ามันบ่เข้าทั้งหลังมันไปเข้าทั้งหน้าจังซี่นะ
ครับ
ที่คลิปแรกที่ปู่ว่าหมูมันบอกว่าห้าสามสอง
<laughs>
เนี่ยมันก็วนอยู่แหมอยู่ห้า
หมูเว้าได้เนาะครับปู่
สามห้าสาม
ครับผม เอาปู่ย้ำให้อู๋นำไชยกันนะครับ
อืม
มีตัวใดแน่บ่ครับ
ก็ว่างว่างไอ้หกสามห้านี่แหล้ว
หกสามห้าเนาะปู่
แม่นแล้วแล้วเลขมันมาที่หลังนี่มันมันตีได้แค่แปดห้ากับแปดหกก็เอาไว้ล่างแล้วเพราะว่ามันมาสองตัวมันตีได้เลขสองตัว
โอ้บนนี่หกสามห้าบ่ครับปู่
แม่น
ส่วนล่างก็แปดห้ากับแปดหก
แปดห้า ล่องกับแปดหก
ครับปู่
อืม
สามตัวนี้ปู่มักตัวใดกว่าหมู่ครับ
ปู่ก็มาสามห้าแล้วเนาะ
มักสามห้าขอรอเลยเนาะปู่
แม่นเพราะว่ามือปู่เสียงไทายปู่ก็ว่ามันแม่นนั่นแหละ
อืมสามห้าปู่ยังมั่นใจอยู่เนาะครับ
มั่นใจอยู่
สามห้าบนเนาะปู่
ก็บนกันล่างนะมันล่ะลงเสื้อปากปู่ก็ไปบังเอาอยู่
ตัดเล่น ครับผม โอ้ครับผม เอา
แต่ว่าโตมันมันสามหาได้แล้ว
ครับปู่มาแน่ๆงวดนี้ครับผมโค้งสุดท้ายเนาะครับ
ถ้ามันมาบนก็สิมาเป็นหกสามห้าสองสามห้าไปเป็นตัว
ครับผม
หมูบอกสองห้าสามไอ้ห้าสามสอง
<laughs> หมูนี่ครับ
หมูเอาได้ไหมบอกเลขปูห้าสามสองที่คลิปแรก
<laughs> ปู่ปู่บ่อยากหัวบ่ครับ <laughs> ตอนฝัน
แล้วมันเป็นนิมิตเนาะกัน
มัน
เอ้มันเป็น
มันหัวบ่ได้เนาะปู่มันจั่งใดล่ะ
มันมันบังคับจิตบ่ได้เด้นิมิตอาการจิตมันแสดงแนวบังคับบ่ได้คือจังมันเป็นเรื่องจริงคือจังมันเหตุการณ์มันพาไปจังซี่นะ
แม่นครับ ครับ มันก็มีตกใจอยู่เนาะปู่ครับ
อืมแต่ว่าบัดเฮาเมื่อไปเอ้า
<laughs>
เอาจังเอ้าหมูหยังบ่ได้
ครับ
อืม
เอาอูอูนำไชยก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้ปู่มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับปู่
เออเอาซ้ำนี่ล่ะเป็นเป็นเลขล่างแปดห้าซะล่ะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าตัวรองน่ะแปดหกเลยเพราะปลากับแหน่ะมันเป็นได้ทั้งแปดห้าแปดหกล่ะ
ครับปู่เอา
มันไปใกล้กับอายุพญาทายกนะ
ครับ ขอให้ปู่อยู่ดีมีแรงร่ำรวยนำกันเนาะครับปู่
เออโลกมันละบอกเอฟซีโอ้พิจารณาเบิ่งฝันดีก็ใส่รถอืมเอาเอาเจริญพร
กราบนมัสการครับ ครับผม
ปังปัง
เอาครับอูนำไชยก็ได้ตาม ปู่ปริศนาเนาะครับโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ที่รอคอยกันแล้วเด้อครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับ เป็นแนวทางเด้อครับผมสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ ในงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ